สวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาดาวใดเด่นกันนะคะในวันที่1กรกฎาคมพุทธศักราช 2564 ค่ะตรงกับวันพฤหัสบดีแรม8ค่ำเดือน8นะคะระวัง58ไว้ดีๆนะ58 88 85 58เนี่ยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเรารอ58 57อยู่นะคะดาวชุดตรีเทพนะคะ ในเวลาประมาณ 15:45 น.เนี่ยลัคนาจะสถิตที่ราศีตุลซึ่งตนุลักษ์คือดาวพระศุกร์เนี่ยไปสถิตอยู่ที่จุดจอมฟ้าราศีกรกฎในตำแหน่งราชาโชคกุมกับดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินและดาวชุด36เนี่ยเล็งกับดาวชุดดาวพระเสาร์นะคะที่ได้ตำแหน่งทั้งเกษตราธิบดีและตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยนะคะเราได้ชุดหนึ่งแล้วนะคะคือ36 37 67นะคะชุดที่2นะคะชุดมุมตรีโกณนะคะ15ชัดเจน15นะคะตอนนี้ถ้าเอา2ชุดผสมกันเนี่ยนะ16มาแล้ว17มาแล้วก็เหลือ35นะคะชุดที่3นะคะ มุมปลายหอก48 24 28นะคะดูดีๆนะชุดนี้นะมุมปลายหอกนะคะ แต่ สังเกตรูปดาวดีๆนะคะดาวพระเกศเนี่ยท่านเบียนหลังลัคนาอยู่นะคะดาวพระเกศนะเบียนหลังและยิงตรงด้วยดาวพระมฤตยูนะอันนี้เขาไม่เข้าชุดกับใครนะก็ระวังดีๆ0990นะคะหรืออาจจะมา06 9กับ6เขาแค่กลับหัวกลับหางกันเท่านั้นเองนะคะก็ระวัง09นะคะ06นะคะหรือ69นะคะเนี่ยระวังไว้นะ0990ระวังไว้หน่อยนะคะมุมตรีโกณเนี่ยก็คือ15มุมปลายหอกก็คือ248นะคะโดยมีพระจันทร์ได้ตำแหน่งเทวีโชคนะคะมุมตรีโกณคือดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสบดี1551นะคะและมุมปลายหอกคือ284 482 2824นะคะโดยมีพระมฤตยูเนี่ยอยู่กลางนะคะอันนี้พระมฤตยูเนี่ย ดูเหมือนเป็นประธานเลยนะคะเพราะว่าเราดูถ้าเราไม่ดูดาวพระเกศนะเหมือนกลางร่มนะโดยที่มีลัคนาอยู่ตรงนี้เลยนะคะอันนี้เป็นพระมฤตยูอยู่จุดปลายแหลมของร่มเลยจุดกลางเลยนะคะแล้วข้างหน้านี่ก็คือ257ข้างหลังก็อุ้ยเยอะเลยเป็นคู่ๆแต่ดาวที่โดดเด่นคือดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์นะซึ่งไปแล้วนะคะ16ไปแล้วนะ17ก็ไปแล้วนะคะที่ยังไม่ไปคือ253648นะคะ253648นะคะยังอยู่นะคะยังไม่ได้ไปนะ16กับ17ไปแล้วนะเราก็ให้ความสำคัญกับ ดาวชุดที่เขายังเหลือๆอยู่นะแต่ถ้าแบบเราจะคิดว่าอาจจะซ้ำๆกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เล่นไปนะคะทีนี้เรามาดูนะ ดาวที่เหลือเนี่ยนะคะคือดาว ทีนี้เรามาดูกันนะคะดาวที่เหลือคือ0แล้วก็9 9 0 0 9เนี่ยต้องดูเอาไว้นะเพราะอีกอันหนึ่งเนี่ยนะคือดาวพระเกศได้ดูอยู่ประชิด ลัคนาเลยนะคะดาวพระมฤตยูเล็งเลยนะคะนะ จริงๆมีแค่นี้เองนะคะที่มีความสำคัญในตอนนี้เราเป็นตอนวิเคราะห์ดวงดาวนะคะจริงๆอาจารย์จัดเนี่ยจัด3ตอนนะโดยทั่วไปนะ1วิเคราะห์ดวงดาวเนี่ยอาจารย์จัดไว้แล้วนะคะ1กรกฎาคมนะคะตอนวิเคราะห์ดวงดาวนะคะแล้ว ดาวใดเด่นใน12ราศีนะคะครบ12ราศีเนี่ยจะจัดเป็นครั้งที่2นะคะแล้วก็ครั้งที่3เนี่ยราศีใดโดดเด่นนะคะ ตามหลักการแห่งโหราศาสตร์นะคะทีนี้เวลาอาจารย์พูดเนี่ย พูดเป็นตัวเลขเลยนะเพราะตัวเลขคือตัวแทนของดวงดาวนะคะเพราะเรากำลังเหมือนกับการจัดดาวใดเด่นเนี่ยการหยิบดาวที่โดดเด่นในวันนั้นออกมาว่าดาวอะไรเด่นนะคะเราก็มาหยิบในวันที่ เราสนใจกันนั่นแหละนะคะทีนี้ เราก็มาดูกันนะคะทำไมถึงพูดตัวเลขและเป็นดวงดาวตามหลักศาสตร์แห่งมหาทักษะนะคะเราก็ดูนะ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยคือเลข1นะคะดาวพระจันทร์เลข2ดาวพระอังคารเลข3นะคะดาวพระพุธเลข4ดาวพระเสาร์เลข7นะคะดาวพระพฤหัสบดีเลข5ดาวพระราหูเลข8ดาวพระศุกร์เลข6นะคะนะดาวพระเกตุนะคะเลข9นะคะดาวพระมฤตยูเลข0นะคะเวลาอาจารย์ไม่ว่าจะสอนหรือคุยเกี่ยวกับโหราศาสตร์เนี่ยก็ใช้แค่ตัวเลขนี่แหละนะคะในการพูดคุยนะเพราะว่าการเขียนเป็นตัวหนังสือเนี่ยค่อนข้างยาวช้าอย่างเงี้ยก็ใช้เป็นตัวเลขแล้วก็มาอธิบายในดาวใดเด่นนี้ด้วยนะคะค่ะ ใครยังจำ ตัวเลขไม่ได้ที่เป็นตัวแทนแห่งดวงดาวเนี่ยค่อยๆค่อยๆดูนะคะเพราะว่า เวลาอาจารย์พูดแล้วอุ้ยหงุดหงิดเลยอาจารย์พูด ดาวเนี่ยไม่รู้เลขอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจารย์ติดไว้ตรงนี้เลยนะคะติดไว้ตรงนี้นะคะค่อยๆขยายดูค่ะเป็นพระชีที่อาจารย์ทำให้นะคะ อ่ะดูกันนะคะ16ไปแล้วนะคะ ค่ะก็จะมี ความโดดเด่น17ก็ครั้งนี้นะคะของครั้งที่แล้วเนี่ยมาเอาของวันที่1กรกฎาคมไปหมดเลยนะคะ17 16เนี่ยเอาไปหมดเลยนะคะก็เราก็เอาที่เหลือนั่นแหละนะคะหรือว่าเอาของเที่ยวหน้าเดี๋ยวอาจารย์ดูเที่ยวหน้าที่โอ้เที่ยวหน้าจะมี เที่ยวหน้าจะเป็น736ยังโดดเด่นอยู่นะคะ62อย่างเงี้ยนะดาวพระศุกร์ยังได้ตำแหน่งราชาโชคนะดาวพระจันทร์เนี่ยครั้งนี้ได้ตำแหน่งเทวีโชคครั้งหน้าดาวพระจันทร์ก็ได้ตำแหน่งราชาโชคอาจารย์ว่าดาวพระจันทร์เนี่ยก็น่าสนใจอยู่นะ เพราะครั้งต่อไปเนี่ยทั้งดาวพระอาทิตย์ดาวพระจันทร์และดาวพระศุกร์เนี่ยราชาโชคหมดเลยนะคะและอาจารย์สังเกตนะใน paper sheet ที่อาจารย์ทำเนี่ยนะของครั้งหน้าเนี่ยจะบอกครั้งนี้เรื่อยเลยอาจารย์แอบดูครั้งหน้าตลอดเลยนะคะเนี่ยอย่างของเที่ยวเนี้ยเป็นของครั้งหน้าของครั้งที่แล้วเนี่ยออกหมดเลยนะคะ1617เนี่ยออกหมดเลยนะและของครั้งนู้นเนี่ย <laughs> เดี๋ยวอาจารย์ดูให้ <laughs> เนี่ยครั้งหน้าวันที่16กรกฎาคมเนี่ยนะก็ยังอยู่ในอันเนี้ยนะคะ736นะคะแล้วก็ระวังเลข2หน่อยอาจจะมา2326ก็ได้2326อาจารย์สรุปให้ดูดาว4ชุดนะคะค่ะ4ชุดนี้ก็ชุดที่1นะคะ ชุดจัตุโกณ3 6 3 7 6 7นะคะชุดนี้เขา ยิงตรงกันเลยนะคะ3 6 7นะคะชุดที่2นะคะ1551นะคะชุดที่ตรีโกณนะคะพอจตุโกณแล้วก็ตรีโกณแล้วก็ชุดมุมปลายหอกนะคะ2428 48นะคะมุมปลายหอกแล้วดาวที่เหลือนะคะคือพระมฤตยูกับดาวพระเกตนะคะดาวพระเกตเนี่ยประชิดติดหลังเบียนอยู่ข้างหลังเลยดาวพระฤตยูยิ่งตรงก็ระวัง0990ไว้ด้วยนะคะค่ะแค่นี้เองนะคะก็ไปจับให้ดีๆนะในวันที่1กรกฎาคม2564ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยโชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ